กราบสวัสดีครับผมโอมควันหอมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมเองนะฮะจากเมื่อวานที่ลอง test กล้องไปแล้วนะครับปรากฏว่าเสียงค่อนข้างจะเบานะจัดว่าเบาเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ดังขึ้น เพราะว่าอยู่ห่างกล้องด้วยนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับคลิปกระแสพวก tzr แล้วก็คลิปล่าสุดเมื่อวานยาวหน่อยใครดูจบก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณมากเลยที่ดูจบนะเมื่อวานก็ลงประมาณ 3 ทุ่มนะครับใครดูจบขอบคุณมากเลยโลกเรามันก็มีคนหลายแบบนะครับแล้วก็หลายความคิดคนที่ชอบเล่น tz จริงๆก็มีนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เราจะอยู่ร่วมกับ tz ได้โดยที่เราไม่เจ็บตัวมากหรือไม่เจ็บตัวเลยประมาณนี้นะครับ VR tz อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าช่วงนี้แม่งเป็นกระแสเหลือเกินเป็นกระแสดีจัดเมื่อเช้าเปิดโทรศัพท์มาเล่น แล้วก็ไปเจอกลุ่มยามาฮ่านะครับมีคนโพสต์ถามซื้อ ไม่แน่ใจ VR หรือ tz จำไม่ได้แล้วโพสต์ถามในราคา 3-4 พัน เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะเดี๋ยวขอเกริ่นเดี๋ยวเข้าเรื่องให้ฟัง ต้องมีเรื่องมาโม้ก่อนนะครับก่อนจะเข้าเรื่องได้ หา VR หรือ tz ไม่รู้ในราคา 3-4 พันราคานี้ ซึ่งมันเป็นราคาเมื่อกูตีโง่ๆ5 ปีราคาเมื่อ5 ปีที่แล้วเราสามารถหาซื้อได้นะครับในราคา 3-4 พันมีเล่มและเอกสาร แล้วเช้าวันนี้เลยกูก็เข้าไปเสือกไงเข้าไปเสือกดูว่าเฮ้ยแม่งมีคันไหนน่าซื้อมั่งมีแบบไหนมั่ง คำที่กูเจอคืออะไรรู้ป่ะ คำที่กูเจอในคอมเมนต์ที่มีคนมาเม้นต์เว้ยเขาบอกว่า 3-4 พันแม่งได้ซากแล้ว 3-4 พันซื้อซากเหรอไอสัตว์คือคำนี้แม่งเจ็บจี๊ดเลยนะเว้ยมันแบบเหมือนกูโมโหเลยกูอยากจะกดออกจากกลุ่มมากๆเลย 3-4 พันซื้อซากเหรอครับซื้อซากเถอะซื้อซากอะไรประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยทางที่กูไม่ได้เป็นคนโพสนะไม่ได้เป็นคนโพสหาแค่เป็นคนไปเสือกเฉยๆไงไปเสือกดูว่าเฮ้ยราคาแม่งไปถึงไหนกันแล้ว 3-4 พันซื้อซากเถอะไอ้เหี้ยคือคำนี้แบบ กูโมโหเลยอ่ะแบบไอ้เหี้ยกูอยากจะกดออกจากกลุ่มจริงๆเลยอ่ะแบบกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ และทีนี้ก็เลื่อนผ่านไปเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านอ่ะเราลองไปดูคอมเมนต์อื่นคอมเมนต์ที่เจอก็เป็นคนขายรถนะครับแต่ว่าขายในราคา 7,000 7,000 10,000 9,000 8,000 โอ้โหแบบโอ้ย โอ้ย 7-8 พันแม่งก็มีแค่เล่ม แม่งมีแค่เล่มไปแล้วท่านผู้ชมเอกสารชุดโอนก็ต้องตามนะครับ ก็กูก็แทบจะไปเสือกเลยนะกูจะไปเสือกเลยว่าเขาหาราคา 3-4 พัน เข้าใจไหมเขาหาราคา 3-4 พันแม่งจะเป็นซากก็แล้วแต่เขาหา 3-4 พัน กูก็งงไงพวกที่ว่ามันไปคอมเมนต์เหรอไปคอมเมนต์ราคาที่มันเกินงบเขาอะไอ้เหี้ยเขาจะหาจากไหนมา ท่านผู้ชมเคยโพสต์หาไหมครับเคยโพสต์หารถไหมแล้วเราโพสต์สมมติเราโพสต์ราคา 5,000 แล้วก็จะมีคนบอกเกินงบหน่อยนะครับ หน่อยเหี้ยอะไร 8,000 9,000 นั่นหน่อย 8,000 9,000 นี่ก็คือ5 6 7 8 3,000 มึงเรียกหน่อยเหรอ ก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนดูคอมเมนต์อื่นต่อไป ก็เลื่อนดูอ่ะเจอและราคา4,000 ผมเจอในราคา 4,000 เป็นซาก ครับเป็นซากแต่ก็ยังพอดูเป็นรถอยู่นะยังพอดูเป็นรถอยู่ถึงจะเป็นซากก็เถอะนะครับในราคา 4,000 คิดดูไม่มีเล่มแล้วไม่มีเล่มมีแค่ตัวรถกับถังโง่ๆแค่นั้นนะครับไม่มีเล่ม เราไปไกลถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ตรงนั้นเราพักความเครียดไว้นะครับก่อนดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดต่องาน ทางซ้ายใช่ไหมน่าจะอยู่ตรงนี้แหละอ่ะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ <laughs> น่าจะตรงนี้อ่ะตรงนี้แหละตรงนี้แหละถ้าไม่ใช่ก็ตรงนี้นะครับนั่นแหละมันมีแค่2ที่นี้แหละกล้องใหม่ก็ยังเบลอๆนะครับยังลืมตั้งค่ามันสำหรับใครนะครับที่ว่าใจรัก VR tzr TZM ก็จะหนักใจหน่อยนะ ก็จะหนักใจหน่อยสำหรับคนที่ว่า เรายังไม่มีรถอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะได้รถอ่ะเราอยากจะได้ VR TZ อย่างเงี้ย ขอพูดกลางๆว่าเป็น TZ แล้วกันนะง่ายๆเลยเพราะว่า VR กระแสมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าราคามันแพงสู้ TZ ไม่ได้นะครับ แต่ก็ตีกันแล้วแม่งจะตีกันแล้ว VR TZ ราคาจะเริ่มเดียวๆกันแล้วนะครับก็เราจะต้องอยู่ร่วมโลกกับมันถ้าใครใจรักจริงๆนะแต่ก็อย่างที่ว่าใจรักต้องมีขอบเขตนะครับมาเดี๋ยวเราจะจำกัดขอบเขตแล้วก็เพิ่มขอบเขตให้มากที่สุดนะครับบางคนเล่นใหม่อ่ะเล่นใหม่ๆเลยแบบตอนเนี้ยใส่ปิ๊งๆเลยอยากเล่นใหม่ไฟแรง มีเงินอยู่อ่ะ 15,000 สมมุติมี 15,000 อยากเล่นราคานี้แม่งไม่แพงหรอกแต่สำหรับผมมาราคา 15,000 ถือว่าแพงนะผมเล่นมาประมาณ5ปีตีโง่ๆก็ได้5ปี4ปี5ปี ราคา 15,000 แม่งได้ KR เลยนะ ครับ ในเวลาที่ผ่านมา5ปี 15,000 มันได้ KR เลยนะแล้วมาพอมาถึงทุกวันนี้ TZ แม่ง 15,000 ไปแล้ว 20,000 45,000 อย่างที่ลงไปให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่ามีคนขาย 45,000 จริงๆนะครับมีคนขาย 45,000 แต่มีคนซื้อหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ สมมุติคุณมีเงินอยู่ 15,000 คุณมี 15,000 คุณอยากจะได้รถ TZ แต่คุณต้องทำใจนะเว้ยคือทำใจล่วงหน้าไว้เลยว่า กูซื้อมาเนี่ยกูต้องซ่อม นะครับราคานี้คือคุณซื้อคุณต้องซ่อม แค่ระยะเวลาการที่คุณจะซ่อมอ่ะแม่งมาช้ากว่าแค่นั้นเองนะครับ อย่างถ้าคุณซื้อ ตอนนี้สตาร์ท 8,000 อ่ะ ตีให้เลยโง่ๆ 8,000 8,000 มีเล่มเครื่องมึงไปทำเองไปเก็บสีเก็บอะไรเองในขณะที่ราคา 15,000 แม่งเก็บมาแล้วจึ้งหนึ่ง แม่งเก็บมาแล้วก็จึ๋งหนึ่งแล้วมึงก็ต้องมาเก็บอีกนะครับ ก็ ง่ายๆ สมมติคุณซื้อรถมาแล้วคุณถูกใจคันนี้คุณอยากได้อ่ะคุณซื้อมาในราคาอาจจะไม่ถึง 15,000 หรืออาจจะ 15,000 เขาขาย 15,000 คุณก็ต้องต่อเขาอยู่ดีนะครับ อ่ะซื้อรถมา ขี่ไปสักพักพัง อ่ะสมมุติมันเกิดเหตุการณ์พังหรือว่ามันอาจจะไม่พัง มันอาจจะเกิดอาการงองแงโดยการเครื่องดังนะครับเครื่องดังเครื่องมีปัญหาสรุปง่ายๆคือรถมีปัญหาสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือหาช่างซ่อมในขณะที่ณเวลานี้การที่เราจะหาอู่ซ่อม VRDZ อย่างที่บอกครับมันเป็นเรื่องยาก ผมแนะนำให้ทำเองใช่แนะนำให้ทำเองนะครับ ผมก็เริ่มมาจากทำไม่เป็นนี่แหละทำไม่เป็นจนทำได้นะฮะแค่ทำได้ไม่ถึงกับทำเป็นขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้รู้อะไรมันทั้งหมดทั้งมวลหรอกนะแต่ก็ทำเองได้รถเสียที่ไหนไม่ง้อช่าง นะครับเราต้องตรงนี้การที่รถพังพอเราจับจุดได้สมมุตินะสมมุติว่าก้านนะก้านมันดัง ก้านมันดังนี่แล้วตอนแรกแม่งเอามาแม่งไม่ดังหรอกกูก็ไม่รู้หรอกไอ้คนขายแม่งทำยังไงแม่งทำยังไงให้ไม่ดังพอมาถึงมึงแล้วแม่งดังได้ไงอันนี้ไม่รู้โคตรมหัศจรรย์เลยนะ สมมติคุณเจอตรงนั้นสมมุติว่าเจอก้านและทีเนี้ยมันจะมีทางเลือกครับมันจะเป็นทางเลือกที่ว่าเราจะผ่าอัดใหม่ ผ่าอัดใหม่ซื้อก้านเองกับซื้อตับมือสอง อันไหนคุ้มกว่ากัน แนะนำให้ผ่าเองคุ้มกว่าท่านผู้ชม ผ่าเองหรือส่งเข้าผ่า ก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อของในกลุ่มเนี่ย เมื่อไหร่ที่มึงเข้าไปในกลุ่มมึงเหยียบย่างเข้าไปในกลุ่มกดคำร้องขอเข้าไปในกลุ่มนะ กดไปเมื่อไหร่นั่นแหละ โลกทั้งใบแม่งเปลี่ยนไปเลย แม่งเปลี่ยนไปเลยนะว่าจากมุมมองของมึงนี่คือจะเปลี่ยนเลยว่าโอ้โหแม่งปั่นราคาขนาดนี้เลยเหรอราคาขนาดนี้แล้วเหรอหรือว่าโอ้โหก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าราคาแพงจริง ตับตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ในราคา กลางๆนี่น่าจะอยู่ประมาณ500ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้น1,000หรือยังนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นคนขายนะ แต่ที่ผมเห็นมาล่าสุดคือประมาณ 500-600 นะครับตับ TZ เราสามารถซื้อมายกใส่ใช้ได้เลยนึกออกไหมในแบบนั้น แต่มันก็มีอีกกรณีนะอีกกรณีคือตับราคา500แต่มึงต้องไปอัดใหม่ อ่ะใช่ไหม ตับแม่งเหมือนจะพร้อมใช้อ่ะแต่ทีนี้มึงก็ต้องไปอัดใหม่เพราะมันหลวมนะครับ ก็คือสู้มึงซื้อก้านมาก้านเทียมก็ได้ก้านเทียมก้านแท้แล้วแต่มึงจะหาเลยถ้าเทียมก็จะมีเกรดตั้งแต่400 700 1,100แท้ก็แท้ใน Lazada เท่าไหร่มัน 3,200 หรือ 2,500 หรือเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหมใน Lazada ลองไปหาดูนะครับมีก้าน TZ แท้อยู่ นั่นแหละคุณถูกใจตัวไหนคุณก็หยิบมันมาเลยก้านตัวเดียวราคา 1,000 ถามว่าแม่งคุ้มไหม กูตอบเลยว่าคุ้ม ตอบเลยว่าคุ้มนะครับเพราะว่า มึงไปซื้อของในกลุ่มอ่ะมึงรู้เปล่าว่าก้านแม่งดีไม่ดีอ่ะ จริงไหมแบบเราไม่เห็นของไงเราไม่เห็นของเนี่ย แล้วถ้าคุณดูไม่เป็นเกิดเป็นคนแบบดูไม่เป็นแบบอยากหัดเล่นไฟแรงเฉยๆไม่รู้หรอกแม่งหลวมไม่หลวมเขาบอกใช้ได้พอเอามาใส่ดัง นะครับตรงนั้นเราต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะเพราะว่าการที่คุณซื้อก้าน1,000อ่ะกับคุณซื้อตับ500อ่ะตับ500มึงก็ต้องมาซื้อก้านอีก 1,000 เป็น 1,500 เพื่อเอาไปอัดเพื่อให้ตับตัวนั้นมันใช้ได้ซื้อมาไม่เสียของนะครับ หรือว่ามึงซื้อมาอ้าวแม่งเสียของไปแล้วมึงจะขายต่อมันขายได้เหรอ แบบก้านดังไอ้เหี้ยกูเห็นแค่ว่าตับใช้ได้เกลียวสวยแต่ก้านดังแต่มันดังมันหลวมกูก็ไม่เอาแล้วสู้เอาของเดิมมาไปอัดดีกว่าท่านผู้ชมการผ่าเครื่องมันไม่ได้ยากครับแค่มีเครื่องมือแม่งผ่าได้หมด ถ้าไม่มีเครื่องมือมันจะลำบากเบ็ดเสร็จให้เลยไม่เกิน 2,500 รวมค่าแรงค่าน้ำมันเครื่องค่าประเก็น ค่าลงกลึงไม่เกิน 2,500 เพราะว่ารวมราคาก้านก็ 1,500 รวมราคาก้านคือ 1,100 ใช่ไหมก็นั่นแหละค่าแรงผ่าเครื่องแม่งก็ไม่เกิน 1,500 ราคาเท่านี้นะครับมันก็ ดีกว่าที่มึงเอาตังค์ 1,500 ซื้อตับ500ข้ออีก 1,000 เป็น 1,500 มึงเสียค่าช่างอีก 1,500 เป็น 3,000 ตรงนั้นแม่งไม่คุ้มเลย ทางเลือกที่ดีท่านผู้ชมทางเลือกที่ดีไม่ใช่ในกลุ่มครับมันไม่ใช่ในกลุ่มแล้วตอนนี้ไม่ใช่ในกลุ่ม ไม่ใช่ในกลุ่มยามาฮ่านะครับที่คุณจะไปหาของเลือกซื้อที่ตรงนั้นผมแนะนำที่ที่หนึ่งที่คุณพอจะไปหาอะไหล่ TZ ได้ ถ้ากูแนะนำมีราคาที่นั่นมันจะขึ้นไหมวะมีคนที่นั่นดูไหม นะครับผมแนะนำเลยอ่ะกูแนะนำเลยกูไม่เสียดายสถานที่นั่นแหละเพราะว่า ผมก็อย่างที่บอกว่าผมเลิกหาอะไหล่มาแล้ว ตลาดไทย นะครับใครไม่รู้รู้ไว้เลยใครอยู่ใกล้ตลาดไทยไปดูนะครับไปดูมันจะมีอะไหล่ VR tzr ทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสตั้งแต่เที่ยงไปยัน 2 ทุ่มนะครับจะมีตลาดคล้ายๆตลาดเชียงกงอ่ะนะแบบมึงไปตาดีได้ตาร้ายมึงก็ไม่เจอแค่นั้นเองนะครับ ตลาดไทยผมเคยไปเดินและเคยไปเดินทั่วเลยได้อะไหล่ TZ มาเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่นั่นเนี่ยก็จะมีพ่อค้าบางคนที่ทันกระแสมันอยู่ก็คือจะขายของ อ่ะกูบอกเลยว่าแพงอ่ะแต่คนอื่นไปซื้ออ่ะกูไม่รู้หรอกว่าถูกหรือแพงแต่คือกูบอกว่ามันแพงสำหรับกูไงสำหรับกูเพราะว่ากูไม่ได้มีเงินเยอะแยะใครบอกว่าถูกอ่ะก็แล้วแต่นะครับ อ่ะก็เราก็ไปดูตลาดไทย สิ่งที่เราจะเจอที่ผมพบเจอบ่อยด้วยก็คือ อะไหล่ TZ อ่ะพวกถังเสื้อมอเตอร์วาล์วคาบูนะครับที่นั่นจะมี rate ราคาพ่อค้าอยู่แล้วนะครับคือแบบ ใครที่แบบเขาก็จับอะไหล่มาขายเยอะๆถูกไหมร้านที่แบบจับอะไหล่มาขายเยอะๆอย่างเงี้ยก็บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้คาบูตัวเนี้ยของชิ้นเนี้ยมันเป็นของรถอะไรบางคนเขาไม่รู้นะไม่รู้นั่นคือข้อดีของเราที่ว่าเราจะไปซื้อและได้ในราคาที่ถูกนะครับ คาบู tz ตอนนี้ในกลุ่มก็ขายอยู่800ถึง 1,000 1,200 1,500ประมาณนี้แค่คาบูลูกเดียว แต่ถ้าคุณไปเชียงกงหรือไปตลาดไทยหรือว่าไปดูตลาดนั้นมือสองแถวบ้านคุณก็ได้ คุณเดินไปเลยคุณเดินไปคุณไปถามซื้อคาบูลูกหนึ่งไม่เกิน800ไม่เกิน800ไม่เกิน 1,100ไม่เกินนี้ถามว่าราคานี้แม่งถูกไหม ถ้าเทียบกับผมคือแม่งถูกแม่งถูกเราไม่ต้องไปซื้อในกลุ่มไงเราไม่ต้องไปซื้อในกลุ่มแล้ว เราเจอของชิ้นนี้ปุ๊บเราซื้อเลยซื้อเลยไม่ต้องไปเอาในกลุ่มเพราะว่าในกลุ่มเดี๋ยวนี้โกงเยอะครับโกงเยอะกันมากแล้วก็แบบแม่งปั่นราคากันด้วย การที่เราซื้อของในตลาด คนขายอาจจะมีกลุ่มก็ได้แต่เขาไม่อัปเดตไงเขาไม่อัปเดตว่าของชิ้นนี้ขายไปแล้วนะ ขายได้แล้วนะ นี่แหละท่านผู้ชมมันทำให้คนอื่นน่ะที่มันเล่นเฟซในกลุ่มเล่นอยู่ในกลุ่มมันน่ะมันไม่รู้ว่าของชิ้นเนี้ยแม่งขายได้และแม่งได้ราคาเท่านี้นึกออกไหมอันนี้แหละมันอาจจะถูกกว่าในกลุ่ม100 200แต่ก็ถูกกว่าจริงไหมเดี๋ยวว่างๆผมจะไปรีวิวตลาดไทยให้ดูแล้วกันนะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ หรือว่าใครลองไปดูช่องอื่นก่อนได้ใครรีบก็ไปดูช่องอื่นก่อนนะครับว่าตลาดไทยมันเป็นยังไง ข้อดีของตลาดนั้นคือเราเห็นของกับตาท่านผู้ชมเราเห็นของกับตาแล้วก็พ่อค้าส่วนมากที่มาขายไม่ค่อยเป็นขาจรหรอกจะเป็นขาประจำไม่ว่าคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ตามคุณจะเห็นพ่อค้าหน้าเดิมๆเดิมๆนั่งที่เดิมๆในวันเดิมๆเวลาเดิมๆนะครับคุณก็จะเห็นเขาแล้วในกรณีที่เวลาของมันมีปัญหาเนี่ยของมีปัญหาเอาเราใช้ไปเราสามารถเอาไปเคลมเขาได้ภายในอาทิตย์ถัดไปหรือว่าวันถัดไปที่เขามา อ่ะเราแต่ก่อนซื้อเราก็ถามก่อนพี่มีรับประกันหรือเปล่าเพราะส่วนมากตลาดอ่ะเขาจะรับประกันนะเว้ยกูก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมถึงรับประกันนะ ส่วนมากนะส่วนมากส่วนน้อยที่จะไม่รับนะครับใครที่เจอส่วนน้อยคือคนโชคร้ายไปว่ารับประกันว่าเอาคาบูไปแม่งจะใช้ได้นะแม่งจะไม่รั่วนะแม่งจะไม่รวนนะ คุณได้รับการรับประกันนะเว้ยในขณะที่คุณซื้อของในกลุ่มเนี่ยบางคนมันไม่รับประกันนะแม่งบอกอะไรรู้ป่ะขายตามสภาพครับพี่ขายตามสภาพครับน้อง ขายตามสภาพในราคา1,000อะสมมติมึงซื้อ1,100มึงซื้อ1,100ในกลุ่มรวมค่าส่งอีก50 บาทหน้าเลือดหน่อยก็100อ่ะ ตีไปเลยมึงซื้อ 1,100 บาทกับ มึงไปตลาดไม่รู้หรอจะใกล้หรือไกลบ้านให้ราคา1,100เหมือนกันอ่ะกูบวกค่าน้ำมันให้มึงอีก100 1,100เท่ากันแต่ในราคาเท่ากันอะไรที่มันเท่ากันน่ะ แล้วคุณได้รับการรับประกันว่าแม่งใช้ได้นะแม่งใช้ไม่ดีมึงเอามาเปลี่ยนกูได้เลยนะกับขายตามสภาพครับพี่ขายตามสภาพครับน้อง คุณอยากได้แบบไหนล่ะจริงไหมล่ะ และอีกหนึ่งข้อดีในการที่คุณไปซื้อของตลาดนัดบ่อยๆหลายๆคนช่วยๆกันไปซื้อมึงซื้อเลยแม่งแพงมึงซื้อเลยมึงซื้อมึงชอบมึงซื้อเลยแม่งแพงก็ช่างมัน ข้อดีที่คุณซื้อของตลาดนัดคือ คนในกลุ่มอ่ะแม่งจะขายของไม่ได้ พอคนในกลุ่มขายของไม่ได้ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำคือการลดราคา ของที่เขาขายจากคาบูลูก 1,000 ใช่ปะมันจะเหลือ900เหลือ800เหลือ700เหลือ500ค่อยๆ drop ราคาลงมาหลังจากที่กระแสมันเริ่ม drop ลง drop ลงแล้วเนี่ย คนที่เป็นพ่อค้าฝั่งตลาดเขาก็จะลดราคาลงด้วยเพราะว่าบางคนก็ทันโลกไงบางคนก็ทันโลกเขาจะลดราคาตามกระแสเหมือนราคาทองทั่วไปท่านผู้ชม ทองโลกลดตลาดก็ต้องลดตามทองโลกเพิ่มตลาดก็เพิ่มตามนะครับจะเป็นแบบนี้ ถ้าของโลกมันลดแล้วของตลาดแม่งยังแพงอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะขายไม่ได้และเขาจะไม่ได้ตังค์ไม่ได้กำไรนะครับตรงนั้นมันก็จะตามกันมาเป็นห่วงโซ่แบบนี้ท่านผู้ชมเข้าเรื่องก้านต่อดีกว่า ก้านต่อให้คุณใช้ก้านเทียมก็ตามนะครับ มันก็ไม่ได้พังเร็วขนาดนั้นนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าคนส่วนมากเอาความงมงายมาจากไหนที่ว่าใช้ของเทียมอ่ะใช้ของเทียมแล้วแป๊บๆก็พังแป๊บๆก็พัง เอามาจากไหนวะ มันไม่ได้อยู่ที่ของแท้ของเทียมท่านผู้ชมมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยมันอยู่ที่อะไรรู้ป่ะมันอยู่ที่คนใช้งานเว้ยมันอยู่ที่คนใช้งานแล้วก็คนดูแลรักษามันก็ต้องการการดูแลเพราะมันเป็นรถเก่าท่านผู้ชมนึกออกไหม การดูแลมันก็ง่ายๆง่ายๆเลยแค่คุณไม่มีอคติกับมันข้อเดียวแค่นั้นเองอคติของคุณคืออะไรรู้ป่ะอคติของคนส่วนมากเลยคนส่วนมากที่เข้ามาหาผมเนี่ย ก็ลูกค้าหลายๆคนก็บอกว่าน้องพี่ รถควันพี่เยอะรถควันผมเยอะ ทำยังไง สองจังหวะนะเว้ยสองจังหวะมันต้องมีควันดิมันไม่มีไม่ได้สองจังหวะไม่มีควันไม่ได้นะครับ ไม่มีก็คือพัง การที่สองจังหวะมีควันเนี่ยมันถูกต้องแล้วแค่ว่ามันอาจจะเยอะแต่คุณไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นเว้ยคือ เข้าใจไหมว่าสองจังหวะมันเป็นกลวัตของมันที่ว่าเอาน้ำมัน หล่อลื่นไปเผาไหม้อะถูกแล้ว แล้วคุณกลัวอะไรวะ แบบว่าระหว่างมึงกลัวรถตัวเองพังกับกลัวคนอื่นเขาเหม็นควันรถมึงมึงกลัวอะไร นะครับ คนอื่นที่เขาเหม็นควันรถมึงอะเวลารถมึงพังเขาไม่ได้มาช่วยมึงซ่อม ใช่ไหมเขาไม่ได้มาช่วยมึงซ่อมแม้แต่บาทเดียวอย่างผมเนี่ย รถผมเนี่ยผมบอกเลยผม ลองแหวนนะครับลองแหวนปั๊มโมเตอร์ให้มันกินมากเป็นพิเศษเลยให้แม่งแดกมากเป็นพิเศษนะครับ เพื่อถนอมเครื่องยนต์นะครับเพื่อถนอมเครื่องยนต์แล้วก็ลูกสูบให้มันใช้งานได้นานยิ่งขึ้นแต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่เราหมด auto lube เยอะกว่าชาวบ้านเขา รถผมคันหนึ่งเท่ากับรถ2จังหวะทั่วไปประมาณ 2-3 คันปล่อยควันรวมกัน เยอะขนาดนั้นครับเยอะอย่างนั้นจริงๆเลยแล้วผมก็ไม่สนใจด้วยว่าใครมันจะเหม็นควันรถผมหรือเปล่า ผมไม่สนใจเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันไม่ได้มาช่วยกูซ่อมสักบาทไงมึงเหม็นเหรอก็เหม็นไปสิทุกคนต้องเข้าใจเว้ยทุกคนจะเข้าใจมันเป็นสัจธรรมที่ทุกคนเข้าใจว่าไอ้เหี้ยมึงขี่รถเก่ารถเก่าควันต้องเยอะถูกต้องใช่ รถเก่าควันเยอะทุกคันท่านผู้ชม ถ้ามึงไม่เก็บสภาพเนี่ยขนาดกูเก็บดีๆกูยังปล่อยให้ควันมันเยอะเลยเพราะ2จังหวะมันขาดควันไม่ได้ท่านผู้ชมมันก็เหมือนคนที่ขาดออกซิเจนไม่ได้นั่นแหละมึงขาดปุ๊บเป็นไงล่ะตายรถขาด auto lube ก็พังนะครับ4จังหวะก็เช่นกัน4จังหวะแค่มันไม่มีควันไปเผาไหม้เพราะว่ามันออกแบบระบบเผาไหม้มาอีกแบบหนึ่งก็แค่นั้นเองอันไหนที่เราทำเองได้เราควรจะทำเองนะเราอย่าไปพึ่งคนอื่นเยอะเว้ย การที่แบบไปพึ่งคนอื่นเยอะ กูพูดอย่างนี้กูจะมีงานเข้ามาไหม คนอื่นก็ทำเองกันหมดใช่ไหมนั่นก็แล้วแต่ศรัทธาคุณละกันผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมไม่ได้เดือดร้อนตรงนั้นอยู่แล้วนะฮะ ขอแค่คนที่เอาข้อคิดนี้ไปคิดได้แล้วก็มาดูคลิปผมบ่อยๆ แค่นั้นครับพอไม่ต้องมาซ่อมกับผมก็ได้คุณอยากซ่อมกับข้างบ้านข้างทางแถวบ้านต่างจังหวัดแล้วแต่เลยครับไม่ได้บังคับผมไม่ซีเรียสตรงนั้นอยู่แล้ว นะครับผมมีอะไรก็บอกกันหมดแหละอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อันนี้ควรเปลี่ยนนะไม่ควรเปลี่ยนตามใจคุณเลยนะครับผมทำตามใจคุณอย่างเดียวไม่มาทำจากตามใจตัวเองฮะทำตามใจตัวเองแม่งก็แบบพอเราทำถูกไหมพอเราทำไปแล้วอันนี้แม่งสวยเว้ยเรามองแม่งสวย แต่กับลูกค้าเจ้าของรถอ่ะเขาก็จะมองอีกมุมนึงเสมอเขาไม่มามองมุมเดียวกับเราหรอก ทุกคนครับทุกคนมุมมองไม่เหมือนกัน มึงยืนที่เดียวกันสูงต่ำไม่เท่ากันมึงยังมองคนละมุมเลย ตอนนั้นท่านผู้ชม มีกูนี่แหละมีกูกับพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ผมทำรถให้ลูกค้าแล้วทีเนี้ยแม่เหล็กจานไฟของลูกค้ามันเสียคือเกลียวมันเสียแล้วสภาพมันก็ค่อนข้างจะขี้เหร่ ผมก็เลยไปหา ในกลุ่มเนี่ย หาในกลุ่มโพสต์ลงทิ้งไว้ว่าใครจะมาเสนอขาย แล้วก็ไปดูอเงิน ที่อเงินมีครับมีเป็นของ TZM แต่ผมหา tzr เป็นจานไฟหาแค่จานไฟอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยของ ที่นู่นน่ะอเงินนะครับเขาขายยกชุดก็คือขายมัดข้าวต้มด้วยนะครับมัดข้าวต้มกับแม่เหล็กขายยกชุดพูดง่ายๆขายยกชุดทีเนี้ยกูว่า550อ่ะราคามันโอเคนะราคา550โอเคแต่ทีเนี้ยเอามาทำอะไรล่ะ เราต้องการแค่แม่เหล็กตัวเดียวซึ่งการที่เราจะซื้อ550เนี่ยมันอยู่ในงบของลูกค้าไง มันอยู่ในงบของลูกค้าซึ่งผมก็ควรจะว่าไอ้550ของเก่ามันก็ไม่ได้เสียเพราะฉะนั้นเราไม่เอาดีกว่าใช่ไหมเราประหยัดไว้ต่อให้200ก็แล้วแต่ก็ยังถือว่าประหยัด ถูกไหม อ่ะแล้วทีนี้เว้ยทีนี้ผมก็ไปดูคนที่เขา มาตอบโพสต์ผมว่าใครมีแม่เหล็กจานไฟ tzr ขายบ้างนะครับก็ลงมาเลยก็ลงปุ๊บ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 มามีครับพี่ผมมีครับ คนนี้มีคนนั้นมีอ่ะคนนี้มีคนนั้นมีเราก็ลองดูอ่ะ เราก็ลองดูว่าใครแม่งพอจะมีเครดิต ปั๊บไปไปมาก็เราก็ไปดูแม่งก็กลายเป็นคนที่เราไม่ค่อยรู้จักไงใครคนที่เราไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเขาขายผมก็ไม่กล้าซื้อไง ทีนี้กูก็ไปถามพ่อค้าคนหนึ่ง ที่เขามีเครดิตไงเครดิตว่าส่งจริงนะส่งจริงๆนะ ทีนี้กูก็ถามเข้าไปว่าพี่มีแม่เหล็กจานไฟ TZ หรือเปล่ามีน้องแต่เป็นชุดนะ เขาขายเป็นชุดท่านผู้ชมขายเป็นชุดก็คือเหมือนที่อเงินน่ะเหมือนที่อเงินรู้สึกว่าจะ ชุดละเท่าไหร่วะน่าจะ500-600เนี่ย500-600ไม่รวมค่าส่งนะ พอๆกับอเงินสู้กูไปอเงินไม่ดีกว่าผมก็บอกไปเลยว่าพี่ผมต้องการแค่แม่เหล็กจานไฟตัวเดียวอะพี่แยกขายไหมพอจะมีแยกไหมมีน้อง300นะค่าส่ง50ท่านผู้ชมคิดว่าราคา350เนี่ยแม่งคุ้มกูป่ะกูว่ามันไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มเลยแต่ทีเนี้ยด้วยประเด็นที่ว่าเราหาไม่ได้ไงเราหามันไม่ได้ หาไม่ได้เราก็ต้องยอมเจ็บตรงนั้นอ่ะเจ็บตรงนั้น เราก็บอกว่าเอาครับพี่เอามาเลยทีนี้ผมก็ถามก่อนเลยว่าพี่เกลียวอ่ะมันยังดีอยู่ไหมเกลียวจานไฟใช้ได้ดีอยู่ไหมใช้ได้น้องยังดีอยู่เลยเราก็จัดเลยเราจัดมันเลยกูโอนเงินเดี๋ยวนั้นเลย โอนเงินเดี๋ยวนั้น แล้วสิ่งที่กูพลาดคืออะไรรู้ป่ะกูไม่ได้ขอดูสภาพเขาเว้ยกูไม่ได้ขอดูรูปเขา แล้วทีเนี้ย กูก็โอนตังไปส่งที่อยู่ไป ประมาณวันสองวันให้หลังของมา ส่งทีนี้ กูแกะดูโอ้โหท่านผู้ชม สภาพโคตรขยะเลยนะพูดเลยว่าแม่งโคตรขยะ จานไฟเก่าลูกค้ากูยังดีกว่าอีกอะเหมือนกับว่ากูเอาเงินไปโยนทิ้งอะ มันดีแค่ว่าเกลียวมันดีผมลองเช็คดูแล้วเกลียวมันดีมากเกลียวมันโอเคใช้ได้แต่ทีเนี้ยสภาพอะสีก็ลอกแม่เหล็กแถบแม่เหล็กก็เป็นสนิมโอ้โห เหมือน กูก็ไม่ได้ไปกวนตีนพ่อค้านะเว้ยกูไม่ได้กวนตีนเลยกูถามว่าพี่มีแยกขายไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าแยกขายให้300อ่ะ350กูก็ซื้อมาแล้วก็ส่งขยะมาให้กู แล้วกูทำไงอ่ะกูไม่ได้ใส่รถตัวเองด้วยกูใส่รถลูกค้าสิ่งที่ผมทำก็คือพ่นสีทับไป อันนี้กูบอกเลยว่ากูพ่นสีทับไป เพราะว่า จะไปซื้อใหม่เหรอจะส่งไปเคลมเหรอจะส่งไปเคลมพี่อันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วถ้าแม่งตอบมาว่าเอามันก็ใช้ได้นี่ก็ทำนู่นทำนี่หน่อย เหรอ สังคมมันเป็นเนี่ยท่านผู้ชมสังคมมันเป็นอย่างนี้มันก็กลายเป็นไม่น่าอยู่ไม่น่าซื้อไม่น่าเล่นนะครับถ้ามึงไปตลาดเนี่ยถ้ากูไปตลาดเนี่ยแล้วกูบังเอิญเจอคนที่เขาแยกขายเนี่ยมึงเชื่อไหมว่าไอ้ก้อนตัวเนี้ยก้อนแม่เหล็กจานไฟเนี่ยเขาก็ขายไม่เกิน100 150หรือว่าอ่ะไม่เกิน300ไม่เกินยังไงก็ไม่เกินนะครับแต่ด้วยความรีบด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดเข้ามาก็ต้องซื้อของ TZ ถ้าคุณจะอยู่ร่วมกับมันจริงๆอ่ะคุณอยากอยู่ร่วมกับมันเลยร่วมกับมันทุกยุคทุกสมัยนะครับเหมือนเป็นคู่ขาเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณเลยอย่างเงี้ยก็ง่ายๆคือคุณต้องรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์นะครับรู้จักไหลไปตามน้ำไม่ใช่ว่า เจอเขาหน่อยนึงเอาซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วในกลุ่มมันไม่ใช่นะครับ การที่แม่งปั่นราคาแม่งก็ปั่นมาจากในกลุ่มเว้ยถ้าคุณอยู่นอกกลุ่มเมื่อไหร่คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นราคาอย่างนั้นเสมอนะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอคนกลุ่มหนึ่งทำให้มันไม่น่าเล่นนะครับก็คือพวกพ่อค้านั่นแหละพวกพ่อค้าขายอะไหล่ ทำให้มันไม่น่าเล่นไปแล้วผมก็ไม่ได้ว่าใครนะแค่บอกว่าพ่อค้ามันทำให้มันเหมือนเห็นเงินตรามาบังตาได้ไหม อำนาจเงินมันบังตาจนแบบ แล้วทุกวันนี้กูก็ไม่เห็นใครมันจะขายของได้สักเท่าไหร่นะมันก็อาจจะขายได้แต่ว่ามันขายได้ไม่ดีนึกออกไหมจากปกติคนจะลุมซื้อโพสต์หนึ่งเนี่ยเป็น10-20 คนไปประมาณเหลือคนหนึ่ง5 คนแล้วก็หลอกถามอีกเพียบ นะฮะเราจะเจอแบบนี้ผู้ชมก็ลองเอาไปคิดดูนะครับแนวคิดนี้สำหรับใครที่อยากจะอยู่กับ TZ หรือ VR ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ในกลุ่มคนแบบนี้นะฮะถามมันน่าเล่นไหมแม่งน่าเล่นแหละกูก็คงจะพูดว่ามันน่าเล่นมันน่าเล่น มากๆนะครับมันเป็นรถทางเลือกที่ดีสำหรับรถ 150 cc มันเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีใครที่มีอยู่แล้วคือมึงโชคดีมึงไม่ต้องไปหาซื้อตะเวนซื้อมึงซื้อแค่อะไหล่มันเข้ามาแค่นั้นเองนะครับมึงไปหาจับเอาก็ได้มึงไปหาจับรถอีกคันนึงมาก็ได้มึงอยากคุ้มใช่ไหมมึงอยากคุ้ม มึงโพสหาในกลุ่มก็ได้มึงโพสหาในกลุ่มเลยมึงอยากได้ TZ คันหนึ่งมึงซื้อซากก็ได้ มึงเอาอะไรมันมายำอ่ะ แค่นั้นนะผมบอกเลยคุ้มคุ้มครับคุณซื้อมาทั้งคันซื้อมาเลยมึงส่วนอะไรส่วนนั้นอ่ะแม่งจะใช้หรือไม่ได้ใช้แม่งอีกเรื่องหนึ่งเว้ยมึงไม่ได้ใช้มึงก็ขายสิ ง่ายๆไง มึงไม่อยากขายมึงก็เก็บไว้เพราะรถมึงก็ TZ ไงรถมึงก็ TZ สักวันน่ะแม่งต้องพังอยู่แล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า